ออกมาฟาดจุกๆ เตรียมดำเนินคดีกับเหล่าบรรดาชาวเน็ตและเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลาย ที่เข้ามาคอมเมนต์ด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายสำหรับนักแสดงหนุ่มนิกคุณาธิปหลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้เดินทางไปร่วมงานพิธีไว้อาลัยอดีตแฟนสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์และได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่ได้ถามถึงความสัมพันธ์ของกติกกับแตงโมว่าเป็นอย่างไรเมื่อครั้งที่ยังคบหากันโดยหนุ่มนิกคุณาธิปก็ได้ตอบไปว่าทั้งกติกและแตงโมต่างฝ่ายต่างมีความน่ารักให้กันและหลังจากจบความสัมพันธ์ตนก็ไม่ได้ติดต่อพูดคุยซึ่งตนเองก็มีความรู้สึกเหมือนกับทุกคนว่าเป็นเพื่อนสนิทกันมาหลายปีทำไมไม่อยู่ช่วยตามหาเพื่อนในที่เกิดเหตุส่วนตัวตนก็รู้สึกเหมือนกับทุกๆคนแต่ไม่อยากออกมาพูดหรือแสดงความคิดเห็นเพราะอะไรก็โดนด่ามาไปหมด จนล่าสุดนิกคุณาธิปได้มีการโพสต์ข้อความเตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายกับเหล่าบรรดาชาวเน็ตเกลียนคีย์บอร์ดทั้งหลายที่เข้ามาด่าทอเสียหายหายโดยในรูปเป็นภาพการเก็บหลักฐานคอมเมนต์ต่างๆพร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าด่าคนอื่นเสียหายหายก็รับผลที่จะตามมานะครับแฮชแท็กไหว้สวยรวยกระเช้ารู้เท่าไม่ถึงการไม่เอานะ